ค่ะแล้ววันนี้นะคะจะรีวิวไฟตุ้มจิ๋วที่เป็นใช้โซลาร์เซลล์นะคะ ตอนตอนนี้คือพายุเข้าที่บ้านที่จังหวัดน่านนะคะ แล้วก็ไฟดับทั้งแถบเลย แต่ว่าเรา มีไฟที่แบบเราใช้นี่ค่ะ อันนี้เป็นไฟตุ้มจิ๋วที่เราแขวนไว้ตรงตรงช็อป แล้วก็ เดี๋ยวไปเข้าไปดูใกล้ๆ ตอนนี้คือไฟรอบๆนี่คือดับหมดแล้วค่ะ อันนี้คือไฟตุ้ม ไฟตุ้ม ไฟตุ้มจิ๋ว เนี่ย ไฟตุ้มจิ๋วนะแขวนลงมาตรงช็อปนะคะ แล้วก็ ตรงบ้านนะคะไม่มืด เพราะว่าเรามีไอตัวตุ้มอยู่ค่ะ อันนี้คือเราปิด ยู เอฟ โอ นะคะ เพื่อรีวิวไฟตุ้มที่เราใช้ เนี่ยค่ะ นี่คือที่เห็นอยู่นี่คือโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ล้วนๆนะคะ ถึงบอกว่าเอ่อมีติดบ้านไว้นะคะ คนละชุดสองชุดเนี่ยแล้วแต่ว่าการใช้งานของแต่ละคนเนาะ อันนี้เป็นดวงเล็กนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไฟตุ้มแต่เป็นไฟ ดวงเล็กหลอดเล็กๆนะคะ อันนี้มีติดไว้ที่โรงรถก็ดี ค่ะ อันนี้เป็นบ้านหมา บ้านหมาแก่เนาะ อยู่สองตัวของยายนะคะ แล้วก็อันนี้เราปิด ยู เอฟ โอ อ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ควรมีติดไว้นะคะ ก็คือสปอตไลท์ นะคะ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดเออคิดว่าเอ้ย มันจะต้องแบบซื้อเยอะไปหรือเปล่าก็แนะนำนะคะ ซื้อตัวไฟตุ้มไว้สักอันหนึ่งนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบวัตต์ก็กำลังโอเคค่ะ นี่แล้วก็อันนี้คือไม่ใช่ว่าไฟฟ้ามานะคะ แต่ว่า ในบ้านเราจะมีตัว ไฟตุ้มนะคะเดี๋ยวโชว์ให้เห็นอันนี้นะคะ ตัวไฟตุ้มก็คือเซตนี้ เซตนี้ที่เราใช้อยู่ อ่ะ อันนี้คือที่เราใช้อยู่นะคะ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบวัตต์ ค่ะ ก็กำลังโอเค ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอันนี้คือในบ้านดับหมดเลย ไฟฟ้าไม่ติดนะ นี่ ไม่ติดนะคะ นี่สวิตช์ไฟเนาะ ไม่ติดนะคะ เนี่ยคือเรามีไฟ เอ่อ ไฟที่เราเป็นใช้เป็นไฟไฟฟ้าอยู่ด้วยนะคะ แต่อันนี้คือไฟตุ้ม เนี่ยค่ะ ค่ะ ก็คือตัวองค์ประกอบมันก็จะมีตัว ตัวไฟนะคะ ดวงหนึ่ง แล้วก็ มีแผง มีแผงนะ เดี๋ยวเพื่อนให้ดู อันนี้คือดวงเดียวนะคะ สว่างทางบ้านนะ เดี๋ยวเพื่อนไปยืนอยู่ตรงนี้ นี่คือดวงเดียวสว่างทางบ้าน นี่คือตรงชั้นล่างนะคะ ตรงชั้นล่างของบ้านเรา ค่ะ แล้วก็ในนี้ก็จะมี ตัวแผงโซลาร์เซลล์ แผง แผง แผงโซล่านะคะ ในกล่อง แล้วก็จะมีรีโมท มีรีโมทเอาไว้ มีรีโมทนะคะเอาไว้ปิดเปิด นั่นค่ะที่พี่สิริพรทำอยู่นั่นคือปิดเปิด อ่า ใช้รีโมท อ่า ปิด เปิด อ่า ค่ะ ก็คือใช้รีโมทปิดเปิดได้เลย ค่ะ ก็ รีวิวตัวไฟตุ้มแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ